ท่านประนี สอสิทธิ์ นายกอบต องค์การบริหารส่วนตำบลแสลงพันธ์ อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ และคณะเจ้าหน้าที่ที่เคารพทุกท่าน สวัสดีพี่น้อง ชาวเกษตรกร ที่เข้าสู่โครงการเศรษฐกิจพอเพียงทุกท่านนะคะ ดิฉันนางบุษรีขุนสิริในนามผู้อำนวยการศูนย์กสิกรรมธรรมชาติสุรินทร์ ยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยความ
สิทธิ์นายกการบริหารส่วนตำบลแสลงพันธ์
เห็นไหม ทุกท่านมาที่นี่เคยเศรษฐกิจพอเพียงมันจะพาให้เราหมดหนี้หมดสินได้อย่างไร ทำให้เรามีกินมีใช้ได้อย่างไร เกื้อกูลปลูกอย่างไร เราจะปลูกแบบหลุมพอเพียงปลูกอย่างไร และปลูกต้นไม้หลายๆคนว่าปลูกแต่ต้นไม้แล้วกินอะไรใช่ไหมคะปลูกแต่ต้นไม้คิดไหมว่าจะกินอะไรแน่ ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติสุรินทร์จะทำให้ทุกท่านได้เห็นตามการ
ไปเยี่ยมวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกาครับปีที่แล้วได้สนทนาเรื่องโคกหนองนาคุณพ่อดูครับภาพวาดของท่าน โคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังครับ แต่คำว่าโคกหนองนานี่มัน มี อะไรนะครับ ถูกถูกครับ คือสิ่งนี้เราไม่ค่อยได้ไม่ได้ค่อยได้คิดถึงกันครับก็คือมี สิ่งมีชีวิตครับ
สิ่งมีชีวิต
สิ่งมีชีวิต เออกับไม่มีชีวิตครับเห็นไหมพ่อบอก แต่น้ำเราขาดได้ถึงสิบห้าวันครับ เห็นไหมและอันดับสามคืออะไรครับ ให้ประโยชน์สี่อย่างครับ นะจดไว้นะครับหนึ่งพระองค์บอกว่าเราต้องปลูกให้พออะไรพ่อ อ่าปลูกให้พอกินเราต้องกินครับท่านนายก ดังนั้นพ่อเดินเข้ามาจะเห็นว่าถนนทุกสายของหลวงพ่อเห็นไหมพ่อเข้าตลาดไม่กินมองไหนก็ปลูกพืชปลูกผักปลูกทุกอย่างแล้วชาวบ้านมาเดินอยากเก็บเก็บกินเลย ครับเราทำตามแนวทางพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็สมเด็จพระเทพ ถนนทุกสายมีน้ำใจและกินได้ครับเข้าใจไหมฮะดังนั้นของหลวงพ่อนี่ให้เก็บเลยครับพริกมะเขือที่อยู่ข้างๆเห็นไหมแม่เดินดู ผักอีล่ำผักอะไรอยากกินกินเลยครับซื้อไม่ต้องซื้อ แค่จะขอก็ได้ไม่ขอก็ไม่เป็นไรเก็บเอาแต่พอกินครับแต่อย่าเอาไปจนหมด แบ่งๆกัน นะครับ ปลูกให้พอกิน คนเราต้องกินอะไรแม่ คนเราต้องกินอะไรครับพ่อนายก อ่ากินข้าวปลูกข้าวกินผักปลูกผักครับกินผลไม้ปลูกผลไม้ กินกล้วยปลูกผลไม้นี่แหละกินกินปลาเลี้ยงปลานะไม่ใช่ปลูกปลานะ เห็นไหมครับข้าวผักผลไม้ปลาไข่เลี้ยงไก่ครับเห็นไหมพ่อ แต่ทุกวันนี้เราปลูกข้าวอย่างเดียวเห็นไหม ปลูกยางพาราอย่างเดียวพ่อ ปลูกอ้อยอย่างเดียว โดนเขาหลอกเห็นเงินเป็นพระเจ้าเลยครับอยากปลูกยังก็ต้องรวยก่อนคิดจะรวยก่อนมันก็เลยไม่รวยครับ อยากรวยยิ่งจนครับ เห็นไหมไม่อยากรวยมันจะรวยด้วยการทำโคกหนองนาด้วยการทำเกษตรผสมผสาน นะครับทำอย่างไรก็คือปลูกแบบผสมผสานนี่นะครับ สองปลูกให้พออะไรครับ อพอกินต้องพอใช้ก่อนแน่พอใช้พออยู่คืออะไรครับพ่อนายกก็คือ
ที่อยู่อาศัย
ไม้ที่จะตัดจะทำเครื่องอยู่ นะครับในสิบปีข้างหน้าไม้สัก ยางนาครับได้รับความร่มเย็น ฮาร์โมนีครับ
อืม
ตัวนี้ครับที่เรียกว่าร่มเย็นทำเรื่องโคกหนองนาพ่อเพราะเขาทำให้ป่าสมบูรณ์ เพราะมีป่าสมบูรณ์ มันก็ทำให้เรามีอะไรพ่อ
สร้างจะทำที่ดอยผาส้มนะครับ
ป่าให้อะไรครับ
ก็
ออกซิเจน ป่าให้อะไรครับ ให้น้ำป่าให้อาหารที่ปราศจากสารเคมี ป่าให้เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม ป่าให้ที่อยู่อาศัยและสุดท้ายป่าให้ ยารักษาโรค ดังนั้นการพัฒนาแบบนี้เราเรียกว่าการพัฒนาแบบองค์รวมครับพ่อ holistic approach ครับ ครับสุดยอดเลยพระเจ้าอยู่หัวใช้คำว่าบวร จำได้ไหมครับ บ้านวัดโรงเรียนราชการครับ สุดยอดเลยถ้าพัฒนาแบบนี้พ่อ จะทำให้ตำบลแสลงพันธุ์เราเนี่ยมั่นคงและยั่งยืนประเทศชาติมั่นคงและยั่งยืนและที่สุดโลกก็มั่นคงและยั่งยืนบอกเสมอ
ผลประโยชน์ที่ดีนะคะ กับบนผืนแผ่นดินนี้ แล้วก็ตามรอยเท้าของพระราชาอย่างเต็มที่จริงๆค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ
ครับ
ฟาง
คลุมไปเลยครับ
ก็ไม้ถมดินนะครับ
จากนั้นก็เอาปุ๋ยหมักเรานี่แหละโรยโรยโรยให้ทั่วฟางครับ โรยบางๆทั่วฟางแล้วก็รดน้ำ เข้าใจไหมครับ อาทิตย์ละครั้งก็อยู่ได้หรือสามวันครั้งก็ยิ่งดี แต่ถ้าน้ำมันมีน้อยอย่างน้อยก็อาทิตย์ละครั้งครับ เข้าใจไหมครับพ่อรดให้ชุ่ม กลับไปนี่ทำเลย
เห็นธนาคารน้ำแบบเปิด เห็นธนาคารน้ำแบบปิด เอ๊ะ เปิดต่างกับปิดยังไง วิธีกระบวนการดูแลบริหารจัดการน้ำซึ่งเอาไปใช้ในพื้นที่เราสามารถใช้ได้ แล้วทำยังไง พื้นที่น้อยๆอย่างหนึ่งไร่ทำได้ไหมคำตอบเลยก็คือได้ ขอแค่อย่างเดียวคือต้องเริ่มต้นในการจัดการบริหารน้ำเข้าใจและรู้หลักมันอย่างแท้จริงก่อน มันจะทำให้เรามีองค์ความรู้และไปทำได้ และมากกว่านั้นคือเราอยากให้ทุกท่านเป็นเครือข่ายกันค่ะทำไมพระอาจารย์บอกว่าเราต้องสร้างรายกลุ่มเลย แล้วทำการบ้านส่งทุกครั้งเวลาที่มีการอบรม เราจะมีการไปเอามื้อสามัคคี การเอามื้อสามัคคี เวลามาเรียนที่นี่นะคะ การเอามื้อสามัคคีคือการไปทำอะไรกันแม่ มาช่วยกันถูกต้องไหมคะทำโคกหนองนาต้องไม่ทำคนเดียวค่ะ เราต้องทำรวมกันเป็นหลายๆคน เป็นกลุ่ม เหมือนคนสมัยก่อนยุคโบราณเราเรียกว่าการลงอะไรคะลูก
ลงแขกครับ
ภาษาเขมรเขาเรียกว่า
ทำไมไกล
ตระเมงไกร
แปดขีดถึงหนึ่งกิโลครับอันนี้เพิ่งเป็นลูกเล็กอยู่นะครับ
ตัวนี้ ตัวนี้นะครับท่านใด
ส้มหาวมะนาวโฮแบบพี่น้อง
สดหรือยังไง
กินสดก็ได้ครับหรือจะทำไปเป็นน้ำน้ำดื่มน้ำเขาเรียกว่าน้ำ
เป็นน้ำปั่น ใช้ ใช้ปลูกเอาอะไร
การขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดแล้วก็ขยายพันธุ์ด้วยการ
ปลูกเมล็ดก็ได้ ต่อกิ่งตอน
ตอนนะครับการตอน ถ้าใครง่วงนอนต้องการ โหต้องกินช่วงเนี้ยช่วง เขาเรียกว่ากินดิบนะครับคือหนึ่งเป็นอาหารได้
เออนี่พวกตอนไว้นะ
ทานเป็นอาหารสองทานเป็นยา
นานยังเนาะตอนเนี่ย
แก้อะไรครับแก้โรคเบา
เนี่ยนี่
ยังไม่ออกรากเลย
หวานต้านอนุมูลอิสระ
ที่หนูตอนไว้จำได้อ่ะ
รุ่นไหนรุ่นไหนเนี่ย
แล้วก็ลดไขมันในเม็ดเลือด
รุ่นแปดค่ะ
โอ้
ครับเราเริ่มต้นด้วยด้วยกล้วยเป็นพี่เลี้ยงกล้วยเป็นพี่เลี้ยงคือเราปลูกไว้ตรงกลางแต่กล้วยไปไหนครับกล้วยเขาเป็นปุ๋ยไปแล้ว
อันนี้ ตะเคียนนะครับตอนนี้
สามปีเราขยายออกไปด้านนอกเรื่องถนนตัวนี้นะครับเราให้ความกว้างอยู่ที่ห้าถึงหกเมตร
ร่มรื่นเลยครับบนถนน ห้าถึงหกเมตร
นะครับกว้างถึงห้าถึงหกเมตรแล้วก็ปลูกต้นไม้ด้านข้างปลูกต้นไม้ด้านข้างเข้าปีที่ห้าที่หกปุ๊บจะเห็นเป็นโซนของเขาเรียกว่าอุโมงค์ต้นไม้ทั้งไม้ระดับสูงระดับกลางนะครับไม้เตี้ยก็มีนะฮะไม้เลื่อยดินแล้วก็ไม้หัวเราก็ยังเหลืออยู่นะครับ
ครับ เดินสบายเลย ไม้หัวก็ข่าขมิ้นนะพวกข่า
รันเดง
อืม ไม้สูงไม้กลางไม้เตี้ยไม้เลี่ยดิน
แล้วมีกระโมด้วย
ใช่ไหม
ตัวนี้เป็นเครื่องที่
เคลื่อนที่เป็นรถเข็น
โซลาร์เซลล์เข็นเข็นไปวางตัวไหนก็ได้นะคะ
เราติดตั้งเพื่อ เพื่อไปวางตรงไหนก็ได้ในส่วนที่เรามีน้ำที่จะรดน้ำนะครับ
หมื่นห้า ระดับเข็นติด
พี่น้องโคกหนองนาโมเดล ของแสลงพันธุ์นะครับมากัน สี่สิบกว่าท่าน
มันมันเข้าไม่ได้แล้วทำรั้วแล้ว
ยี่สิบเอ็ดชนิดขึ้นไปจะทำให้เกิดความยั่งยืนความมั่นคงทางด้านอาหารและยานะครับ
ไม้สูงก็ยี่สิบเอ็ดชนิด
นี่คือหลักของการปลูก
ไม้กลางก็ยี่สิบเอ็ดชนิด ไม้เตี้ยก็ยี่สิบเอ็ดชนิดครับ
เชิญทางนี้ครับ อ่ารวมกันตรงนี้ครับตามรอยพ่อนะฮะตามรอยพ่อครับ จะได้เห็นว่าด้านหลังตามรอยพ่อเนี่ยจะเป็นโคกทั้งหมดเลยครับปลูกป่าทั้งหมดนะครับ
เม็ดแผ่นโซลาร์เซลล์สี่แผ่นครับเป็นเจาะบาดาลเสร็จแล้ว submerge นะครับเพื่อจะดึงน้ำมาไว้ใช้ น่าจะเป็นท่อหกนิ้วครับดูไหลแรงเลยครับอันนี้เพราะว่าน้ำเขา ดีมากตาน้ำ อืม ประมาณสองเมตร
เปลี่ยนในเรื่องของ
นั้นอาคารสามชั้นนะครับที่ได้พักอยู่ตอนอบรมชั้นล่างไม่มีไฟ ด้านบนจะเป็นพระอาจารย์
เป็น
มะม่วงนี่เหรอทำไมสีม่วงมะม่วงไงแม่
ก็ เติมน้ำใส่ใส่ไม้
ที่เราเห็นทั้งหมดคือมะเขียว
ถ้าถ้าเราไม่เติมมันก็จะแห้งครับทีนี้ต้องเติมน้ำ
เดินดู ศึกษาดูงานโอ้แดงจักรพรรดิ
ใหญ่เป็นกิโลครับ
เป็นมะม่วง
ขยายพันธุ์ตัวนี้นะครับเราสามารถขยายพันธุ์ด้วยเม็ดแล้วก็ขยายพันธุ์ด้วยด้วยการตอนนะฮะ
น่าจะเป็นมะม่วงกินสุกนะ
ครับสี่ห้าร้อยเมตรตรงนู้นนะฮะเห็นเป็นรั้วอยู่นะไหม
รั้วต้นไม้
เห็นเป็นรั้วตรงนู้นน่ะเป็นพื้นที่ของดาราครับ
รั้ว
บอยพิษณุกับแพนเค้กครับนะฮะและพื้นที่ของเขาจริงๆนะครับที่เขามาถ่ายทำที่เขามาดำที่เขามาเกี่ยวก็คือตรงนี้ฮะที่นี่แหละของจังหวัดสุรินทร์นี่แหละ
ครับ ครับคนบุรีรัมย์แต่เขามาซื้อที่ไว้อยู่ที่นี่
นะครับ ที่นี่เลยนะครับ อของแพนเค้กกับของบอยคนละสามไร่ครับ คนละสามไร่
อืม ยังไม่สมบูรณ์แบบก็คือไม่ได้ใช้ตามระบบจุลินทรีย์ไม่ว่าจะน้ำให้กิน หรือผสมอาหารหรือราดคอกครับจะช่วยลดกลิ่นได้ตอนนี้ยังมีกลิ่นอยู่นะครับ คนรักแม่ธรณีที่ทำปุ๋ยครับปุ๋ย ปุ๋ยแห้ง
สีนี้นะครับถ้าเป็นน้ำธนาคารน้ำนะครับ นะสามารถทานได้นะครับ
ลึกถึงแปดเมตรนะครับตอนนี้
คือถ้าผ่านขั้นเอ่อถ้าผ่านเครื่องกรองก็สามารถทานได้เลยนะครับ ตัวนี้
รอบข้างก็จะเห็นมีต้นกล้วย
คือเขาจะบำบัดของเขาเองครับ ถ้าปีถ้าขุดใหม่ๆเนี่ยนะครับน้ำน้ำฝนจะชะล้างในเรื่องของสิ่งดินออกไปนะครับ
ต้นปอเทือง ข้างบนก็จะเป็นหญ้าแฝก
อาจจะขุ่นนะครับ แต่พอประมาณไม่เกินไม่เกินหนึ่งเดือนครับ
ปลูกไว้กันดินพังทลาย
นะฮะความใสเขาจะมาบำบัดของเขาเอง อันนี้คือธนาคารน้ำ
ประโยชน์ของ จอกดาวกระจาย
ปลูกปลูกแล้วไม่เป็น
เพื่อล่อให้แมลง
ปวดไม่เป็นโดน โดนดอนสุดท้าย
มา ผสมเกสร
นี่แหนแดงค่ะคุณพ่อ
แหนแดงเนาะเป็น เพื่อ เป็นทำปุ๋ยก็ได้นะครับ ปุ๋ยในดินให้อาหารปลาอาหารสัตว์ได้โปรตีนสูงกล้วยจะเป็นพี่เลี้ยงแต่กล้วยมีแต่เครือใหญ่ๆนะครับ เครือใหญ่ลูกใหญ่ๆแต่ต่อไปครับต้นกล้วยก็จะโดนไม้ยืนต้นขึ้นมาแทนนะครับ เป็นไม้ยืนต้นใหญ่ไม้ยืนต้นไม้สูง
โดยเฉพาะเราจะเน้นในเรื่องของ
กล้วยก็จะตายไป
ผักสวนครัวนะครับ
นะครับ
ขึ้นมา
น้ำมันเต็มแล้วไปยังไงยังไง
ไปนู่นครับเข้าไปนู่นเลยบำบัดเสร็จแล้วก็ไปนู่นครับเข้าไปในบ่อแล้วก็ออกไปนู่นครับ
ครับ
ไม่ถ้าน้ำมันล้นไปอย่างเงี้ยมาพูดถึงว่าระดับน้ำมันเสมอกันไปโน้นแล้วยังไง
มีอยู่ครับนี่ครับมีท่อท่ออยู่ครับท่อเนี่ยท่อเห็นไหมครับตรงนั้นเนี่ย
อ๋อ
มีเอกสารที่ต้องใช้คือ
งบเยียวยา
สำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชน
ปีหกสี่
แล้วก็ โฉนดที่จะเข้าร่วมโครงการ แล้วก็ สำเนาโฉนดสำเนาโฉนดสำเนาทะเบียนบ้านของผู้ที่ถือกรรมสิทธิ์ เป็นที่ของคนอื่นก็ได้นะครับเหมือนเราไปเช่าทำใช่อาจจะเป็นที่
แต่ต้องเจ้าของเขายินยอมนะ
ชื่ออาจจะเป็น ชื่อของแฟนแต่ว่าเราเราเป็นคนทำเนี่ยเราเป็นคนทำตัวหลักก็ จะต้องเอา เอาสำเนาทะเบียนบ้านกับบัตรประชาชนยี่สิบห้าไร่มีอยู่ที่ชุมพลที่แล้วอะไรยังไงครับครับ อาจจะนะอาจจะเป็นแนวทางก็คืออาจจะ
ดูนะครับใครอยากมีรูป